เราเชื่อเรื่องของตัวภูมิต้านทานโรคในนมแม่ค่ะ แล้วเหมือนมีแบบสายสัมพันธ์นะคะ แบบจะได้รักแม่เยอะๆ <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่หลังจากที่มาเข้าเต้าที่เนี่ย เรารู้สึกว่าเมื่อลูกได้ดื่มนมเราเข้าไปอะค่ะ เราผลิตน้ำนมได้เยอะขึ้น หลังจากลูกดูดเสร็จอะค่ะ ก็รู้สึกว่านมแม่จำเป็น แล้วก็การเข้าเต้าก็จำเป็นนะคะ ใหม่ๆตอนคลอดมาค่ะ พอเราเอากลับมาจากโรงพยาบาลหนึ่งเดือนแรกเนี่ย เราพยายามเข้าเต้าเองที่บ้านเขาร้องไห้แบบร้องเสียงดังมาก คือเขาไม่สามารถดูดนมเองได้อะค่ะ จนมาที่เนี่ยค่ะ ก็สามารถเริ่มฝึกดีขึ้นดีขึ้นนะคะ จากวันนั้นถึงวันนี้ต้องบอกว่าลูกมีพัฒนาการที่ดีขึ้น จากการดูดนมไม่เป็นเลยร้องไห้นะคะ ก็มีการฝึกใช้ finger จนลูกเนี่ยมีแรงดูดที่แรงขึ้น แล้วก็มีการใช้ลิ้นในการดูดนมแม่ได้มากขึ้น วันนี้เมื่อลองเอาเข้าเต้าอะค่ะ ลูกก็สามารถดูดได้เองอะนะคะ ก็อาจจะมีใช้ตัวช่วยบ้าง ใช้ nipple shield บ้าง หรือว่าบางทีก็ดูด pure ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำให้ลูกเริ่มดูดนมได้มากขึ้นค่ะ พี่ๆพยาบาลทุกท่านนะคะ ก็มีการให้การดูแลฝนเป็นอย่างดีนะคะ ก็มีการแบบเตรียมอุปกรณ์ใช้อะไรบ้าง ให้คำแนะนำหลายๆอย่างนะคะ ก็มีบริการที่อบอุ่น นอกจากการฝึกในเรื่องของการดูดนมจากนิ้วแล้ว จากการเข้าเต้าแล้วเนี่ยเราก็แบบว่าลูกเล็บยาวตัดเล็บไม่เป็นนะคะ ก็มีการแบบสอนว่า เอ๊ะ มันต้องใช้กรรไกรแบบนี้นะน้อง ตัดแบบนี้นะ อ่ะ สอนตัดเล็บ เราห่อตัวไม่เป็น ก็สอน สอนเราห่อตัวลูก เราได้ลูกกลับมาจาก เอ็น ไอ ซี ยู เนี่ย เรายังอุ้มลูกไม่เป็นเลยนะคะ ก็สอนว่าท่าให้นมเนี่ยนั่งให้นมมีท่าไหนบ้างนะคะ แล้วก็อาจเดินให้นมอย่างเงี้ย เดินไปเดินมาให้ลูกเข้าเต้าทำยังไง หรือว่าแม้กระทั่งท่านอนนะคะ ก็มีหลายท่า ก็เขาก็สอนกันมาเป็นสิบท่านะคะ ตอนนี้เราก็เลือกท่าที่คิดว่าแบบเออเราถนัดลูกถนัดเหมาะกับเราที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะ แล้วก็พยาบาลที่โรงพยาบาลเด็กแห่งนี้นะคะ ที่ช่วยให้เราได้แบบเห็นโปรเกรสของลูกแบบเห็นลูกเข้าเต้าแล้วแบบโอ้โหน้ำตาจะไหลนะคะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
งานการพยาบาลนมแม่ในเด็กป่วยของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเนี่ยเราเน้นทำเรื่องนมแม่ในเด็กป่วย งานหลักๆของเราก็จะมีอยู่สองงาน คืองานการให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ กับการให้บริการทางคลินิก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กป่วย ประโยชน์ของนมแม่เนี่ยเรารู้ว่าในเด็กปกติเราก็สนับสนุนให้กินนมแม่ ยิ่งเด็กป่วยยิ่งต้องได้รับนมแม่ ถ้าเด็กป่วยได้รับนมแม่เนี่ยจะลดอัตราการกลับมานอนโรงพยาบาล ทำให้เขาไม่เจ็บป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ ทางเดินอาหาร ระบบทางเดินปัสสาวะ ทำให้มี ไอ คิว ที่ดี การกินนมแม่การที่ลูกดูดนมจากเต้าเนี่ยจะทำให้เด็กรู้จักการรอคอย ทำให้เด็กมี อี คิว ที่ดี ร่วมกับการเลี้ยงดูเด็กด้วยค่ะ